หลังจากพี่ก๊อฟนะครับพาเที่ยวจนผิวหน้าหมองคล้ำไปแล้วเนี่ยวันนี้นะครับเรามีผลิตภัณฑ์ดีๆครับพี่ก๊อฟที่ช่วยฟื้นบำรุงผิวหน้านะครับขอต้อนรับนะครับพี่นานะครับคุณสุวรรณาสุริยะนะครับพี่นาสวัสดี
อืม ครับ สวัสดีครับพี่
ค่ะ
ครับ
นา
สวัสดีค่ะหมอก๊อฟ
พี่นาก๊อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฟหมองเหรอก๊อฟหมองเหรอ
อ่า
พี่ก๊อฟหมองขึ้น
แฟนๆทางบ้านนะคะ
ไม่ยอมไม่
ไหมครับ
สวัสดีค่ะ
ยอมไม่ยอมไม่หมองไม่หมอง
ผลของการหนีเที่ยว
หมองไหม
ผลของการหนีเที่ยวนะ
นี่แหละ feedback กลับ
<laughs> ดูสิมีแต่
ใช
มา
คน่รุมเนี่ย <laughs> พี่นาครับไอตัวข้างหน้าเราเนี่ยที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยครับดีสกินนะครับ ช่วยก๊อฟหายหมองคล้ำยังไงได้บ้าง
อ่า
อ่าตัวนี้อ่ะจะช่วยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีสมุนไพรนะคุณหมอ
ครับ
ครับผม
อ่าส่วนประกอบอ่ะประมาณเก้าชนิดเนี่ยจะเป็นสมุนไพรทั้งนั้นเลย
โอ้
จะช่วยเรื่องหมองคล้ำนะคะ
ครับพี่
อ่าฮะ
อ่ะเรื่องริ้วรอย
แล้ว ทั้งเก้าชนิดเลยเหรอ จริงๆมีมีเยอะกว่านี้แต่ว่าไอตัวโดยตรงคือเกี่ยวกับเรื่องหมองคล้ำนี่คือต้องเก้าชนิดเลยเหรอ
ใช่
ใช่
โอ้โห
ใช่ แล้วที่สำคัญเนี่ยคุณหมอตัวนี้อ่ะอ่าช่วยปกป้องกันด้วยนะคุณหมออ่าสมมุติว่าอ่าก่อนก่อนที่เราจะรักษา
ครับ ครับ
เราป้องกันก่อนดีไหม
ครับผม
ป้องกันก่อนอย่าง
อืม
ใช
เช่น สมมุติว่าเรารู้ว่าเราจะต้องไปทำตัวเองให้แบบ
่ ไม่ใช่ให้เราใช้
ผิวไม่ดี
ไปโดนแดดอะอะอย่างนี้
สม่ำเสมอใช่
เออ
ครับ
ไม่ใช่อุ๊ยเกิดปัญหาแล้วเราค่อยมาใช้
อืม
อืม
ค่ะ
ไม่ดีเนาะอย่างนั้น
ไม่ดี
อย่างนั้นนี่เราจะทายังไง สมมุติว่าถ้าเกิดสมมติผมบอกว่าผมไปโดนเอ่อแดดแล้วหมองคล้ำมาแล้วผมจะดูแลผิวหน้ายังไง พี่นาแนะนำกับลูกค้าไงครับ
อ่าสำหรับลูกค้าที่มีปัญหามาแล้ว
ครับ
ครับ
นะคะ
ผม
ก็ล้างหน้าอ่าอาจจะสครับนิดนึงขัดนิดหน่อยนะคะ
ครับ
อ๋อ
ไม่ต้องถึงกับแรงนะคะขัดนิดหน่อยแล้วก็ล้างหน้าให้สะอาด
ครับ
อืม
ซับให้แห้งแต้มสามจุดนะคะเช้าเย็นเช้าเย็น
สามจุดไหนบ้างสามจุด
สามจุด
ค่ะเช้าเย็นเช้าเย็น
อ๋อไม่ ไม่ไม่ใช่
อืม
โทษนะครับ ไม่ใช่หนึ่งสองสามแล้วก็ทำเป็นรูปมงคลมงคลอะไรอย่างงี้
ไม่ใช่นะพี่ก๊อฟนะไม่ใช่
เออไม่ใช่ค่ะ
หน้าผากจมู
อ๋อแค่จับหน้า
<laughs>
ก
ผากแก้ม
ใช่ใช่
คางเอาจมูกจมูกแก้มเนาะ
แก้มซ้ายแก้มขวาแล้วก็ถูทั่วหน้า
ใช่
อืม
อ๋อบางๆแค่นั้นเอง
ค่ะบางๆค่ะเช้าเย็นทำเป็นประจำรับรองเลยคุณหมอหนีเที่ยวแค่ไหนไม่มีปัญหา
อ๋อ <laughs> ก็บางยี่ห้อเขาบอกว่าเออไม่อยากให้แฟนไม่อยากให้เที่ยวดึกเลยกลับเช้าอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า
เลยต้องใช้ตัวนั้นตอนนี้นี่ได้ไหมถ้าเกิดเราแบบอยู่ดึกอยู่อะไรมีริ้วริ้วลงริ้วรอย
อืม ได้ได้เพราะตัวนี้มีส่วนผสมของ คิว เท็น
อ่
ครับ
อ่ามีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ
า ครับผม
อืม
ช่วยเรื่องริ้วรอยเรื่อง
ริ้วรอย
เหี่ยวย่นบนใบหน้า
อ๋อ ก็ดูจากพี่นาเป็นตัวอย่างได้นะครับ
อืม
ว่าพี่นาเนี่ยเป็นเจ้าของเอ่อร้านอะไรนะฮะ
ร้านนานาเครื่องสำอางค่ะ
นานาเครื่อง
นานาเครื่อง
พันทิพย์งามวง
สำอาง
สำอาง
วานชั้นหกค่ะ
คือตัวเองเนี่ยต้องดูดีก่อน ไม่งั้นลูกค้าเชื่อไม่ได้นะครับอ่ะใครที่อยากโฟนอินกับพี่นาปรึกษาปัญหาผิวพรรณโทรมาที่
ศูนย์สองหกสามหกแปดหนึ่งสามสี่ถึงห้านะครับ
นะได้ข่าวว่าตอนนี้ลูกค้าของพี่นาโทรมาแล้วล่ะอ่ะลองดูครับ
โทรมาแล้วอ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชื่อคุณอะไรครับ
ไรค่ะ
คุณอะไรนะครับ
คุณ
ไรค่ะ
คุณไรนะครับ คุณไร เอ่อ
โทรมาจากไหนเอ่ย
โทรมาจากไหนบ้าง <laughs> ไหนเอ่ย
โคราชค่ะ
โคราชอ่าคุณไรจากโคราชนะครับ
โคราชนะครับเมื่อกี้เราไปเที่ยวโคราชมาตอบคำถามหมอให้ได้ก่อนว่าหมอไปเที่ยวที่ไหนครับของโคราช
เขาใหญ่ค่ะ
เขาใหญ่ปากช่องก็ถือว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องเนาะ
เขาใหญ่ปากช่องอ่า ถูกต้องนะครับ
นะครับ คุณไรก็รับข้าวสารตาข้าวทิพย์
ครับผม
ไปทานที่โคราชเลย ฝากชื่อที่อยู่ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณเสียงที่ให้กำลังใจหลังไมค์ด้วย
อ่ามีเสียงเชียร์ด้วยเนาะโอเค
<laughs> อ่านะครับ เรามาคุยเรื่องปัญหาผิวกันต่อพี่นา เอ่อ ที่เห็นเล็กๆอย่างเงี้ยครับ ขวดหนึ่งเนี่ยนะครับ ขวดหนึ่งเนี่ยใช้ได้นานไหมครับ
อืมได้นานไหมครับพี่
นานค่ะคุณหมอหนึ่งเดือนเลยค่ะลูกค้า
อืม
อ่า ลูกค้าเขาจะครบดีลพอดี อย่าง อย่าง อย่างนาเป็นตัวแทนเนี่ย
อืม
นาจะรู้เลย
ครับ
สมมติว่า อ่า หมอไอซ์ใช้
ครับผม
หมอไอซ์หายไปเลยเดือนหนึ่ง หมอไอซ์กลับมา
อ่า
ครับ
รู้แล้วว่า
พี่ดีสกินขวดหนึ่ง อ่า รู้แล้วว่าของเขาหมด
อืม
อืม
ก็จะครบดีลพอดีเดือนหนึ่ง
อ๋อ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าไอซ์เกิดบางเดือนไอซ์ลืมใช้อ่ะ
เออเป็นไรไหมครับพี่
นี่แหละมีปัญหาเพราะลูกค้า
ผมเป็นคนขี้ลืมด้วย
อืมอืม
ใช่ ลูกค้าหลายคนของพี่นี่เขากลัวเขาไปใช้ตัวอื่น
ครับ
ครับพี่
พอหยุดใช้คล้ำดำสิวขึ้นนะคะ แล้วพอตากแดดหน่อยกระเริ่มตามมา สังเกตไหมคะว่าพี่ไม่ค่อยมีกระนะ
โอ้โห
เออใช่ใช่
ค่ะ ตัวนี้หยุดใช้ได้สบายใจเพราะลูกค้าบางคนเนี่ยบางทีไปทำงานต่างจังหวัด
ครับ
อ่า ทีนี้ต่างจังหวัดแล้วบางทีไปอยู่ในที่ธุรกันดาร
ครับ
ครับผม
ค่ะไม่สามารถที่จะโทรให้โทรสั่งให้พี่ส่งทางไปรษณีย์ได้ที่อยู่ไม่มีเป็นหลักแหล่ง
อ่า ครับ
อืม
กลับมาอีกทีหน้าดำคล้ำเลยก็มาใช้ตัวนี้
โดนของไปเลยใช่ไหม
เอ่อ ไม่ไม่แสงแดดค่ะ
อ่า เออยังฟื้นบำรุงได้ได้ทันนะครับ
<laughs> นะฮะ ยังบำรุงได้ทัน
ค่ะได้ได้ทัน แล้วช่วงที่ไม่ได้ใช้ไม่ใช่ว่าจะดำ
อ่า
ตัวนี้ยัง ยัง ยังช่วย
ยังปกป้องเหมือนเดิมยังมีประสิทธิภาพอยู่นะครับ
ค่ะ ยังปกป้องเหมือนเดิมค่ะ
เราเคลมว่านะครับตัวดีสกินเนี่ยนะครับ คือใครที่ เอ่อ ไปโดนเลเซอร์มา หรือ เอ่อ หลงผิดไปฉีดนู่นฉีดนี่เนี่ย อันตรายกว่าเยอะนะครับ
ใช
ดังนั้น
่ใช่
อืม
เนี่ยใช้ตัวเดียวสบายๆ ไม่ต้องหลายกระปุก ไม่ต้องหลายขั้นตอนด้วยนะครับ มีคุณผู้ชมโทรเข้ามาปรึกษาปัญหาผิวพรรณกับพี่นาด้วย
อ่า ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
คุณอะไรครับ
ชื่อคุณอะไรครับ
นิดค่ะ
คุณอะไรนะฮะ
คุณ
นิด
คุณนิดจังหวัดไหนครับ
คุณนิดโทรมาจากไหนเอ่ย
โคราช
คุณนิดโคราชนะครับ
โคราชนะครับ
อ่า ปรึกษาปัญหาผิวได้ครับ
คุณนิดมีปัญหาผิวอะไรไหมครับ
ค่ะ คือว่า อืม ผิวหน้ามันไม่เรียบไม่เนียนนะ
ไม่เรียบอ่าผิวไม่เรียบ
ผิวไม่เรียบพี่นา
ใช่นี่นี่คือปัญหาของผู้หญิงวัยนี้
เนียน
ทำยังไงดีครับ
อ่าฮะ อ่า ต้องดีสกินค่ะ
อ่าทายัง
ต้องใช้ดี
ดีสกิน
ไงดีครับถ้าเกิดเขาเป็นปัญหาเรื่องผิวไม่เรียบอย่างเงี้ยครับ
สกิน
ทาเช้าเย็นค่ะ ล้างหน้าให้สะอาด
ทาเช้าเย็น
ทาเช้าเย็นเหมือนกัน แล้วก็พอ พอตอนเช้าเนี่ยหลังจากดีสกินอย่าลืมกันแดดค่ะตัวนี้ก็ช่วยปกป้องเราได้ทั้งวันนะคะ
อื ม
ครับ
ค่ะ ตัวนี้ถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดอยากทดลองหรือว่าไม่สะดวกยังไงเนี่ย ให้โทรเข้ามาเบอร์พี่ได้นะคะ
อ๋อ เรามีโปรโม
เบอร์อะไรครับ
อ่า
ชั่นและเบอร์โทรด้วยขึ้นไว้เลยดีกว่าครับ
ใช่
ขึ้นโปรโมชั่นให้เลยนะ
ค่ะ จัดส่งให้ลูกค้าฟรี
อ่าจัดส่งฟรีนะครับ
อ๋อจะส่งฟรี
ค่ะ
นะครับ อ่า หนึ่งขวดเนี่ยปกติ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบบาท
โทรมาสอบถามติดต่อได้
นะครับ อ่า หนึ่งขวด หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สองขวดนะครับ สองชิ้น เอ๊ะ ราคาพิเศษนะครับ น่าจะขึ้นผิดนะฮะ หนึ่งขวด หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเหลือหนึ่งพันห้าร้อย
ครับผม
บาท
พิเศษ
ใช่
นะครับพิเศษเลยนะ
เลย
พิเศษ
ครับ
สองขวด
สองขวดขึ้นไปนะครับ อ่ะ ให้ไปเลย สองพัน ปกติ สองขวดจะ สองพันห้าร้อย นะ
ใช่
เออ นี่คุ้มมากๆเลยนะ
แต่วันนี้พิเศษใช่ไหมครับ
ปกตินะอ่า
อ่าลูกค้าร้านนานาเตรียมตัวเลยนะคะ พรุ่งนี้เจอกัน
อ่า
เต็มที่เลย
<laughs> เต็มที่
สองขวดขึ้นไปก็คือสามขวดนะครับ
อ่
ใช่
ตั้งแต่สามขวดเนี่ยเหลือขวดละพันเลยพิเศษมาก
า ได้จริงๆอ่ะจริงๆปกตินะครับ สองขวด สองพันห้าร้อย แล้ว สามขวดถึง
ใช่
สามพันทีนี้ถ้า
ๆใช่
ใช่
มาจากฮิตติดหมอพี่นาจัดให้พิเศษก็คือ สองขวดเหลือ
แอบ
สองพัน เอาไปเลย
เอาไปเลยโอ้
ต้อง ต้องบอกก่อนนะคะว่ามาจากฮิตติด
เออเอาไปเลย
ฮิตติดหมอ
หมอ
ฮิตติดหมอ
อ๋อ
ค่ะ แฟนรายการเราจริงๆ
ด้วย
ต้องบอก
อ่าเบอร์โทร
ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้เข้าไปที่ร้านเนี่ยโทรแล้วบอกว่าสองขวดก็ให้ราคานี้ใช่ไหมครับ
โทร ได้จากรายการฮิตติดหมอ สองขวดนะก็จะส่งให้ชื่อที่
ครับ
อ่า
อยู่ให้นะคะ
โอเค
อ่า ศูนย์แปดหนึ่ง เจ็ดเก้าหก เจ็ดหนึ่งสามหก
สาม
แล้วก็ศูนย์แปดหนึ่ง
ค่ะ
สี่หกหก แปดสามศูนย์ศูนย์นะครับ
แปดสามศูนย์ศูนย์ครับผม
อันนี้ก็ต้อง
พี่ก๊อฟมีอะไรแจกคุณนิดครับวันนี้
อ่าแจกของให้คุณนิดนะครับ คุณนิดเนี่ยนะครับ เราให้เสื้อเลย
อ่าเสื้อนะครับ
เสื้อที่ระลึกเลยนะครับ ไปใส่ที่โคราชเลยนะครับ
ฝากชื่อที่อยู่ไว้นะครับคุณนิดขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
ครับผม
อ่า ไปกันต่อเลยนะครับพี่นา แล้วอย่างนี้
จากได้ยินเสียงคุณนิดเนี่ยน่าจะมีอายุช่วงหนึ่งเนาะ
อ่า
ใช
คนคนกลุ่มไหน
่
ครับผม
ครับพี่นาที่เป็นลูกค้าประจำของดีสกินครับ
ส่วนใหญ่ถ้า ถ้าที่ร้านนานาเนี่ยลูกค้าประจำจะเป็นลูกค้าวัยทำงานนะคะ
ครับ
อืม
ค่ะ สามสิบ อัพเพราะว่า
เขามีปัญหาอะไรบ้างครับพี่นา
ใช่ เพราะบางคนเนี่ยไปทำหลายอย่าง
ครับ
ครับ
ไปทำหน้า
พี่
ไปทำไอออโตนมา ไปทำหลายอย่าง
อ่า
แล้วพอไม่ได้ทำนี่ก็กลับมาคล้ำดำเหมือนเดิมนะคะ
อืม อืมอันตราย
วาย
ใช่แล้วต้องทำประจำอย่างเงี้ย
ด้วย ครับ
อ่า สู้ดีสกินขวดเดียว อยู่จบ
อยากรู้จริงๆเลยว่าหลายคนที่ไม่กล้าจะเริ่มใหม่ ไม่ ไม่รู้ว่ากลัวอะไรนะฮะ คือบางคนเนี่ยอยากไปลองด้วยการเลเซอร์อะนะครับ
อ่า
ไปฉีดนู่นฉีดนี่แอนโตโฟโน ทั้งๆที่มันรุนแรงและเป็นสารเคมีกว่ากับการที่ทาธรรมดาแล้วก็เป็นเซรั่ม
ครับ
นวัตกรรมใหม่ที่เป็นนาโนเทคโนโลยี คือซึมเข้าไปในผิวเบามาก
อืม
หลายคนก็เลยกลัวว่า เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ถ้าเราไปทำพวกนั้นเนี่ยมันไม่แพ้ และถ้าเริ่มต้นทาเซรั่มจะแพ้ไหมทดสอบกันดีกว่า
เออเขากลัวแพ้หรือเปล่าครับ
ก็เท่าที่พี่เป็นตัวแทนมาพี่ไม่เห็นลูกค้าแพ้นะคะเพราะส่วนผสมส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสมุนไพรสมุนไพรเนี่
ครับ
อืม
ยดีกับผิวหน้านะคะ
อืม
อ่า ปกตินี่เขาใช้รักษาอยู่แล้วสมุนไพรค่ะ
ครับผม
เห็นตั้งอยู่ในรายการ
ปลอดภัย
หลายหลายอาทิตย์ละ
ปลอดภัย
ลองมาทดสอบกันไอซ์คราวที่แล้วทดสอบกับคนอื่นไปแล้วนะครับ
อ่ะกับไอนะครับ
ปลอดภัยแล้วก็ไม่มีสารเคมี
นะ ลองดูนะครับ นี่มันเป็นน้ำอย่างเงี้ย ใสขนาดนี้ครับ
ค่ะ
นะครับ ถ้ามันธรรมชาติอย่างนี้เนี่ย ใสอย่างนี้เนี่ย ทาไว้ไม่เกินสองนาทีมันน่าจะซึม พอมันซึมหมดปุ๊บเนี่ย มันก็เลยไม่เกิดอาการแพ้ไงครับ
อืมปลอดภัยชัวร์เพราะว่ามีอย.ใช่ไหมพี่ก๊อฟ
ปกติ ใช่ มีอย. แน่นอน
อืม
ปกติเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดอะไรที่มันซึมช้าเป็นครีมที่มันเหนียวเหนอะหนะเนี่ยนะครับมันต้องรอเวลาในการซึมเนี่ย
ครับผม
ตรงนี้เนี่ยเม็ดเลือดขาวมันออกมากระตุ้น ให้เกิดบวมแดงคัน
อืม
แล้วก็เกิดอาการแพ้ได้
ใช่
อ่าใช
แล้วก็เป็น
่
นะครับ
สิว ตามมาก็คือสิวนะคะ อย่างตัวนี้เนี่ย
อืม
เซรั่มตัวนี้อ่า จะช่วยเรื่องสิวด้วยนะคะคุณหมอเพราะว่าเขา
ครับ
อืม
ซึมแล้วก็ไม่ตกค้างนะคะ
อืม
อ๋อ
ไม่ไม่เหมือนเนื้อครีม
ลดการเกิดสิวได้ด้วยครับ
ใช่
แล้วถ้าคนที่เป็นสิวเนี่ย
ผม
พี่นาว่าทาไปนานเท่าไหร่ถึงจะเห็นผลความแตกต่าง
อ่าใช่
อย่างลูกค้าจะมีลูกค้ารายหนึ่งนะ
ครับ
อ่า ก็ไม่ถึงกับวัยรุ่น แต่เขาจะเป็นสิวอยู่ตลอดนะคะ
ครับผม
อืม
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าผิวหน้าเขามันด้วย
เป็นสิวจุดแดง ๆ เต็มหน้าเลยใช่ไหมครับ?
ใช่เป็นสิวบางทีก็ไม่ได้ว่าขึ้นมาเยอะเต็มหน้า อาจจะเห่อมาประมาณ สอง เม็ด สาม เม็ด
ครับ
ครับผม
ลูกค้าใช้ประมาณขวดแรกอะ รู้สึกว่าเขาจะ สิวเขาจะเริ่มยุบแต่จะมีเป็น
อ๋อ
อืม
เป็นแผลแดง ๆ อะ คุณหมอนึกออกใช่ไหม
รอยแดงๆใช่ไหม
ครับผม
รอยแดงของของสิว
แกะเกาอ่ะอืม
ไม่ไม่ได้แก่นะ
ครับ
อืมอืม
เพราะเขายุบไปไงคุณหมอ ก็จะเป็นรอยแดงๆ
อืม
พอขวดที่ สอง กลับมาอีกทีหน้าเขาใสแล้วก็เนียน
โดยที่ไม่ได้ไปทำอย่างอื่นเลยนะ
ไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยลูกค้ายัง
อืม
อ๋อ
ขอบคุณเราด้วยซ้ำ
โอ้ ครับ เป็นวิธีธรรมชาติที่แบบว่าเนียนกว่าจริงๆ
ค่ะเป็นวิธีธรรมชาติ ใช
ครับผม
นะครับอ่ะ
่
อันนี้
มีสายมาปรึกษาอีกแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ชื่อคุณอะไรครับ?
ชื่อนนท์ครับ
คุณนนท์ใช่ไหมครับโทรมาจากไหนเอ่ย?
คุณนนท์นะครับ จากจังหวัดอะไรครับ
จากจังหวัดนนทบุรีครับ
อ๋อนนทบุรีครับ
นนทบุรีนะครับอ่ะ มีปัญหาผิวพรรณหนุ่มๆก็ต้องมีผิวพรรณบ้าง
ใกล้พี่เลย
ใช่
นะครับ
ใช่
มีปัญหาผิวพรรณอะไรบ้างไหมครับ?
ปรึกษาได้เลย
คือเป็นคนที่มีจุดด่างดำอะบนใบหน้าเยอะมากเลยครับ เพราะว่าหลังจากที่เป็นสิวอะ พอสิวหายแล้วมันจะทิ้งรอยพวกจุดด่างดำพวกเนี้ยไว้บนใบหน้าครับ
อืมวัยรุ่นวัยรุ่น
อ๋อ เนี่ยฟังจากเสียงเนี่ยเป็นวัยรุ่นเนาะเวลา
เป็นวัยรุ่น
ค่ะ
สิวขึ้นปุ๊บทิ้งจุดด่างดำไว้ตัวดี
ใช่
อ่ะ
สกินนี่ช่วยได้ไหมครับ?
มีปัญหาเลย
ทำยังไงดีครับ
ก็ดีสกิน ขวดนี้เลยคุณหมอ ไม่ลองไม่ได้แล้วนะคะ
อ่า
ครับผม
ครับ
ค่ะ ดีสกินเช้าเย็นนะคะ ประมาณ อ่า ส-สัปดาห์ที่สาม คุณจะเห็นความแตกต่างว่าริ้วรอยเนี่ย รอยแดงๆของคุณจะจางลง
อืม
นะคะ
อืม
อ่า สัปดาห์ที่สี่เป็นสีน้ำตาลจนในที่สุดหายไป
หายไปเลยอืม
ค่ะหายไปเลย
มีข้อแม้นิดนึงนะครับว่าคุณนนท์อย่าไปแคะแกะบีบกดกระแทกหรือไปจิ้มหรืออะไรกับมันนะครับ
อย่าไปแกะเพิ่ม
แล้วก็ล้างหน้าให้สะอาดทาบางๆก็พอ
ใช
อืม
แค่นั้น
่
ใช่
เองเช้าเย็นนะครับ อาจจะเน้นแต้มตำแหน่งตรงที่มันเป็น เอ่อ สิวมากขึ้นนิดนึง
ครับผม
ค่ะ แล้วแล้วเสริมนิดนึง
นะครับ
อ่า เสริมให้น้องเขานิดนึงว่าไม่ต้องกังวลเรื่องแพ้เลยเพราะลูกค้าหลายรายที่เขาเป็นสิวเขาจะห่วงเรื่องแพ้
ครับ
ใช
มากนะคุณ
เพราะว่าแบบ
่
หมอ
หน้าตัวเองบอบบางกว่าปกติแล้ว ไปใช้ยี่ห้อนี้ได้ไหม
ใช่
ยี่ห้อนั้นได้ไหม แนะนำเลยตามหลักการแพทย์เลยนะครับ ถ้าเกิดช่วงที่หน้าเราอ่อนบางเนี่ยนะครับ เราอยากใช้อะไรที่เป็นครีม
ใช่ค่ะ
อืม
แม้กระทั่งกันแดดยังต้องหลีกเลี่ยงบริเวณที่เป็นสิวเลย
จะตกค้าง ใช่
เพราะว่ามันมีน้ำมันเนาะ
ใช
มัน่จะไป
ใช
นะครับ
กระตุ้นให้ยิ่งเกิดสิว
่
เพราะฉะนั้นด้วยความที่เป็นน้ำก็เลยปลอดภัยนะครับ อ่ะ
ค่ะ
จังหวัดนนทบุรีโทรมารายการเราไม่ค่อยบ่อยนะครับแล้วก็รายนี้เป็นคนแรกของวันนี้
ครับผม
เพราะฉะนั้นข้าวทิพย์เขาก็อยากไปส่งนนทบุรีเหมือน
ค่ะ
เออเราแจกข้าว
กันนะครับ
<laughs> ดีเลย
ทิพย์น้ำหนักห้า
อ่า
กิโลกรัมส่งฟรีถึงบ้านเลยนะครับผม
ข้าวไร้สารอบมอดนะครับ แล้วก็ไม่มีกลิ่นน้ำหอมด้วย
ไม่แต่งกลิ่นน้ำหอมเนาะฝาก
ใช่ครับ
ฝากไว้นิดนึงเขาเขา
ชื่อที่อยู่ไว้นะครับ
เขาอยู่นนท์นี่ฝากน้องเขาไว้นิดนึงใกล้เลยค่ะ
เออเออใกล้ใกล้ใกล้เลย อ่ะเออ
พันทิพย์งามวงวานชั้นหกค่ะ
อ
ร้าน
พี่นาอยู่
า
นานา
ที่พันทิพย์งามวงวานชั้นหกร้านนานาขอโปรโมชั่นแรงๆให้น้องเขาอีกทีครับ
ค่ะ หลังเวทีแสดง ค่ะ ถ้ามากระซิบบอกว่ารายการฮิตติดหมอ
ฮิตติดหมอ
ขวดเดียวอยากให้น้องเขาสักพันหนึ่งคุณหมอตัดใจ
อา
โอ้ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ
ไม่อำไม่
หนึ่งขวดพันห้าใช่ไหม
ครับ
ใช่
สองขวดถึงจะสองพันนะครับ
ผม
ใช่
ปกติแล้วเนี่ยนะครับ เป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติ มาจากรายการแล้วก็โฟนอินเรามาด้วยทำไงดีครับ
ใช่ ก็ให้น้องเขาพันหนึ่งเขา
ขวดละพันไปเลย
พิเศษเลยพิเศษสำหรับ
ใช่พิเศษไปเลย
พิเศษสุดๆเลย
น้องนนท์เลย
แหม จริงๆแล้วถ้าเกิดมีใครอยากรับของดีๆไปจำหน่ายด้วยติดต่อพี่นาได้ไหม
อ่าเป็นตัวแทนจำหน่ายทำยังไงครับพี่นา
ได้ ค่ะพูดถึงตัวแท ตัวแทนจำหน่ายนะคะ
ครับผม
อืม
จะจะมี อ่า น้องเขาคนหนึ่งที่
ครับ
ที่เป็นพนักงานออฟฟิศของบริษัทนันมี
ครับผม
อ่า น้องเขาได้มีโอกาสทดลองผลิตภัณฑ์ดีสกินของเราตัวนี้นะคะ
อ่าฮะ อ่า
อืม
อ่า น้องเขาทดลองมาได้ประมาณ สามถึงสี่ เดือน เพื่อน
ครับ
ๆ ในออฟฟิศอะก็เริ่มถามว่าน้องเขาไปใช้ตัวไหนเพราะน้องเขามีปัญหาเรื่องกระตรงโหนกแก้ม
อ่า
ครับผม
นะคะ
อืม
อ่า น้องเขาก็เริ่มตื้นขึ้น เอ๊ะ
ใช้อะไรมา ทำอะไรมา
อ่าน้อง น้อง น้องเขาอาจจะเป็นเพราะว่า อ่า มลภาวะนะคะ
ครับผม
อ๋อ
ค่ะ
ความเครียดมลภาวะแสงแดดเนาะ
ใช
ใช่
่ใช่
กระตุ้นฝ้ากระหมด
อ่ะเอาขึ้น
ใช่
เลย
ภาพน้องเขาให้ดูหน่อยครับ ว่าน้องเขาเป็นยังไงและเปลี่ยนแปลงเป็นยังไง before after นี่
ใช่
มีไหมเอ่ย
มีภาพน้องเขามาด้วยนะ นี่เลย
อ๋อ
ค่ะ นี่ตอน ตอนน้องเขายังไม่ได้ใช้ หน้าเขาคล้ำ ๆ พอเขาใช้แล้ว
ขวามือ
อ่า เริ่ม
อ่า
ใช่ ขวามือ ภาพขวามือของน้องนี่คือคุณภัคมลพรนะคะ
ครับผม
อ๋อตัวผู้ผู้ใช้จริงเลยนะฮะ
ค่ะน้องเขาทำงาน ใช่ผู้ใช้จริงเลย สอบถามน้องเขาได้ น้องเขาทำงานอยู่ที่บริษัทนานมี พอเขาใช้ดีอะ เพื่อน ๆ ในออฟฟิศก็ฝากซื้อนะคะตอนนี้จะให้น้อง
อืม
อืม
เขาเป็นตัวแทนแล้วค่ะ
โอ้ ดีมาก
ถ้าสนใจอยากเป็นตัวแทนผลิตภัณฑ์ตัวนี้นี่ติดต่อนาได้นะคะตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะคะ
ครับผม อ่าขึ้นเบอร์อีกทีเลยครับ เพราะว่าช่วงนี้เวลาเราใกล้จะหมดแล้ว
ค่ะ
ครับผมเบอร์พี่นานะครับศูนย์
พี่นานี่นะครับ
แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า หก เจ็ด หนึ่ง สาม หกและศูนย์
ครับ
แปด หนึ่ง สี่ หก หก แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ครับผม
สำหรับโปรโมชั่นดีๆแรงๆ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ดีต่อผิวพรรณอย่างนี้นะครับวันนี้
ครับผม
ค่ะไม่ใช้ไม่ได้
โอกาสดีเลย
ไม่ใช้
แล้ว
นะครับคุณผู้ชม
ไม่ได้แล้วดีสกินเท่านั้นนะครับ
ราคาพิเศษจริงๆเฉพาะฮิตติดหมอเท่านั้น
ครับผม
ไม่เคยมีพิเศษกว่านี้ไปก่อน
ค่ะ อ่าฝากถึงสิ้นเดือนนี้นะคะคุณหมอ
ครับผม
เฉพาะสิ้นเดือนนี้ด้วย
ไม่ไม่งั้นนะแย่เลยนะคุณหมอเกิดมี
อ๋อไม่ได้ไม่
อ๋อ
ลูกค้าบอกพันตลอดเลย
ได้ไม่ได้
ไม่ไม่ได้
อะ <laughs> ไม่ได้ค่ะ
นะครับ
ถึงสิ้น
วันนี้
สิ้นเดือนกันยายนนี้เท่านั้น
สิ้นเดือนกันยา
ค่ะสิ้นเดือน
นะครับ
เท่านั้น
กันยายน
ต้องบอ
นะครับ
นะคะ
กว่ามาจากฮิตติดหมอด้วยครับ
ใช่
ใช่ครับ
ผม
กระซิบนิดนึง
วันนี้ก็ ขอบคุณพี่นามากเลยนะครับ คุณสุวรรณาสุริยะขอบคุณมากๆที่ให้เกียรติมาพูดคุยเรื่องของดีสกินในรายการเราอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ
สวัสดี
ค่ะ ขอบคุณ
ครับ
ครับ
คุณหมอค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่นาขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมค่
ขอบคุณครับ
ครับ
ะ
อ่า ช่วงสุดท้ายเดี๋ยวเรากลับมานะครับ
ผม
ส่งท้ายเรื่องของสุขภาพฟันกันครับ ช่วงนี้เบรกสักครู่ครับ
ครับ